วันนี้นะครับ เรามีเครื่องโกนหนวดมาทดลองใช้ดูนะครับ มารีวิวให้ดูว่าเครื่องโกนหนวดตัวเนี้ยมันดียังไงนะครับนี่ หนวดกำลังขึ้นเลยนะครับ ปุ่มเปิด จะอยู่ข้างล่างครับ และมีที่ชาร์จนะครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเลยนี่นะเพื่อนๆ ก็โอเคนะครับ คนที่หนวดขึ้นบ่อยๆนะครับ ถ้าจะโกนเนาะก็ โอเคนะ สะดวกสบาย เราอยู่ตรงไหนก็สามารถโกนได้นะครับ โกนแบบแห้งด้วยนะครับ หนวดจะอยู่ตรงไหน หนวดอยู่ข้างในนี่ <laughs> เราหมุนคลิกหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เนี่ยหนวดมันจะอยู่นี่นะครับ แล้วก็เททิ้งครับ แล้วก็หมุนเข้าเหมือนเดิมนะครับเป็นที่โกนหนวดจิ๋วนะครับ จากคนที่ไปเคยซื้อราคาหลักพันนะครับ อันเนี้ยราคาไม่ถึงร้อยสามารถซื้อมาใช้ได้สะดวกสบายนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเหลืออีกข้างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวโกนต่อเลยไม่ดึงไม่เจ็บนะครับ ผลงานนะครับ โอ้โห เนียนจิ๊บ เนียนจิ๊บ ดูรีวิวแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถคลิกได้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ